Kikduu สงครามเพลงเงินล้าน
เอาละครับประกาศฝั่งผมก่อนนะ
ครับผม
คะแนนของน้องกระแตจากประจวบคีรีขันธ์คือ
หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง
944
มาถึงเพชรบูรณ์นะครับก็จะเหลือ 929 เท่านั้นและคะแนนของเขาก็คือ
ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา
ลงท้ายด้วยหนึ่ง โอ้โห โอ้โห
971 คะแนนนะฮะ จังหวัดที่ชนะเข้าไปลุ้น1ล้านจาก AIS 3G 2100 นะครับคือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
สัปดาห์หน้านะครับเป็นการเจอกันของนครปฐมกับจังหวัดตราด
ตราด
ติดตามได้อังคารหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kikduu สงครามเพลงเงินล้านชิงล้านที่ 11 ระหว่างตราดปะทะนครปฐม
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวย สวยสาวแซ่บสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด
ฮากับเงาเสียงมนแคนกันคูณ
เดือดร้อนใจ ทั้งหมดต้องทั้งหมดต้องรู้แล้ว ขวา หัน นี่คือท่าเริ่มต้นเยี่ยม
หลังละครจบ
ถึงพวกเราจะมาไกลนะคะแต่ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสพวกเราจะมาใหม่ค่ะ
เพชรบูรณ์ผ่านเข้ารอบ2แล้วนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ